ทุกศาสนาต่างก็สอนให้เป็นคนดี สอนให้อยู่ในศีลธรรมและจริยธรรม ให้ปฏิบัติตามหลักธรรมอันดีงาม อยู่ในทางที่ถูกต้อง ถ้าเป็นอย่างนั้นก็นับถือแบบไหนก็ได้สิครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นถูกต้องแล้วหรือเปล่า มีอยู่สิ่งหนึ่งที่คริสเตียนแตกต่างจากศาสนาอื่นอย่างเห็นได้ชัด นั่นก็คือมีแค่พระเยซูคริสต์เท่านั้นที่ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย และในวันนี้เราจะมาเรียนรู้ถึงความหมายของการทรงเป็นขึ้นมาจากความตายด้วยกันครับ ความหมายแรกนั่นก็คือความเชื่อ เมื่อเราดูในลูกาได้มีการบันทึกไว้เกี่ยวกับการเป็นขึ้นมาจากความตายขององค์พระเยซูคริสต์ถึงสามครั้ง ซึ่งในแต่ละครั้งนั้นก็มีผู้ที่เชื่อแตกต่างกัน มีทั้งคนที่เชื่อในทันทีเลย และคนที่ยังไม่มั่นใจสงสัยก็มี จากลูกาบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อที่ หนึ่งถึงเจ็ด พวกผู้หญิงมาหาพระเยซูที่อุโมงค์เพื่อที่จะชโลมพระศพพระองค์ แต่ก็พบว่า อุโมงค์ก็ถูกเปิดออกแล้ว เป็นอุโมงค์ว่างเปล่าก็มีทูตสวรรค์ออกมาบอกว่า พวกท่านแสวงหาคนเป็นในพวกคนตายทำไม พระองค์ไม่ได้อยู่ที่นี่ แต่ทรงเป็นขึ้นมาแล้ว จงระลึกถึงคำที่พระองค์ได้ตรัสกับพวกท่าน ขณะที่พระองค์ยังอยู่ในแคว้นกาลิลีว่า บุตรมนุษย์จะต้องถูกมอบไว้ในมือของพวกคนบาป และจะต้องถูกตรึงที่กางเขน และในวันที่สามจะเป็นขึ้นมาใหม่ ทำให้พวกผู้หญิงก็ระลึกได้ว่า พระเยซูได้เคยบอกไว้เองว่าจะทรงเป็นขึ้นมาจากความตายพวกเขาก็เชื่อในทันที พวกเขาจึงรีบวิ่งไปบอกกับเหล่าสาวกให้ทราบ นายท่าน นายท่าน ข้าไปที่อุโมงค์ฝังพระศพมา แต่อุโมงค์ว่างเปล่า พระองค์ทรงเป็นขึ้นมาแล้ว เหล่าสาวกก็เชื่อ แต่เหมือนจะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง จึงวิ่งไปที่อุโมงค์ฝังพระศพ ก็พบอุโมงค์ว่างเปล่า เมื่อถึงที่นั่นถึงได้เชื่ออย่างสนิทใจ จากเหตุการณ์นี้เราได้เรียนรู้อะไรบ้างครับ เราทั้งหลายเชื่อในทันทีเลยหรือเปล่า หรือว่ายังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งอยู่ต้องได้การพิสูจน์ก่อนหรือเปล่าถึงจะเชื่อ ในการเชื่อนั้นเราจะต้องเชื่อและมั่นใจในทันที ในการที่จะเชื่อเรื่องการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูนั้น ไม่จำเป็นจะต้องหาหลักฐานอื่นอีก เพราะว่านี่คือความจริงในประวัติศาสตร์ที่ได้ถูกบันทึกไว้แล้ว ให้เราที่จะถ่อมใจลงเชื่อว่าผู้ที่มอบความรอดให้กับเราคือพระเยซูคริสต์เท่านั้น ผู้ที่นำเราออกจากความบาปและนำเราออกจากความตายก็คือพระเยซูคริสต์เท่านั้น ความหมายที่สองของการเป็นขึ้นมาจากความตายก็คือการประกาศ เวลาทูตสวรรค์มาประกาศการทรงเป็นขึ้นมาจากความตายขององค์พระเยซูคริสต์กับผู้หญิงนั้น ได้อ้างถึงหลักฐานต่างๆ หรืออธิบายแบบยืดยาวอย่างนั้นหรือเปล่าครับ ไม่ใช่เลยครับ แค่ประกาศออกมาคำเดียวเท่านั้น ทรงเป็นขึ้นมาแล้ว ซึ่งเป็นความจริงในประวัติศาสตร์อยู่แล้ว ไม่จำเป็นที่จะต้องอธิบายอะไรอีก เพียงแค่ประกาศออกไปเท่านั้น เมื่อเราดูที่กิจการของอัครทูต สิ่งที่สาวกได้ทำก็เพียงแค่ออกไปประกาศเกี่ยวกับการเป็นขึ้นมาจากความตายขององค์พระเยซูคริสต์ พระเยซูทรงเป็นขึ้นมาแล้ว พระเยซูทรงเป็นขึ้นมาแล้ว แค่ประกาศออกไปให้ทราบ แล้วความจริงยังคงอยู่ ให้เราแค่ประกาศการทรงเป็นขึ้นมาขององค์พระเยซูคริสต์ออกไป เวลาที่เราประกาศนั้น ให้เราที่จะเป็นพยานถึงการเป็นขึ้นมาจากความตายขององค์พระเยซูคริสต์ด้วย ดังนั้นเราจะต้องเชื่อในการเป็นขึ้นมาจากความตายขององค์พระเยซูคริสต์และประกาศการทรงเป็นขึ้นมา และเป็นพยานถึงการสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ในชีวิตของเรา เพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพร สวัสดีครับ